ที่เรามาใน Lightroom กันนะคะ เพื่อจะมาดูลักษณะของภาพที่มีความคมชัดนะคะ คือพี่คิดว่าข้อมูลนี้น่าจะมีประโยชน์กับน้องๆที่กำลังฝึกถ่ายภาพแล้วก็แต่งภาพอยู่ในโปรแกรมแต่งภาพนะคะ คราวนี้พี่ก็เลยพามาดูความคมชัดของภาพค่ะ เพราะว่านึกถึงตอนที่เริ่มถ่ายภาพขายใหม่ๆนะคะ พี่ไม่แน่ใจเกี่ยวกับความคมชัดว่าที่เขาเรียกว่าภาพคมชัดเนี่ยมีลักษณะยังไง พี่ก็เลยคิดถึงน้องๆที่กำลังเป็นมือใหม่นะคะ เราก็มาดูความคมชัดของภาพนี้กันนะคะ เนี่ยค่ะ คือก่อนที่จะแต่งภาพพี่ก็จะเข้ามาเลือกก่อนนะคะ ตอนที่เราเลือกภาพจะมาแต่งเพื่อจะส่งขายเนี่ยนะคะ เราจะต้องดูโดยละเอียดนะคะว่าภาพมีคุณภาพของความคมชัดไหมนะคะ แล้วก็มีจุดที่มีการสั่นไหวแล้วเว็บไซต์เขารับไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ต้องตรวจโดยละเอียด ฉะนั้นวิธีที่เราจะตรวจได้โดยละเอียดนะคะ พี่ก็จะมาที่จุดเนี้ยค่ะ บริเวณนี้นะคะ ตรง Navigator เนี่ยนะคะ พี่ก็จะใช้นะคะสัญลักษณ์นี้นะคะ เพื่อจะดูทั่วๆก่อนค่ะ ดูให้ทั่วภาพก่อนนะคะว่ามีจุดที่เป็นลักษณะที่ดูแล้วสั่นไหวไม่สวยงามอะค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยแม้ subject ที่เราถ่ายมาเนี่ยอาจจะชัดดีแต่ว่าบริเวณอื่นเนี่ยอาจจะมีการสั่นไหวในลักษณะของความไม่เรียบร้อยอะค่ะ คือถ้าเบลอแบบสวยงามก็โอเคค่ะนะคะ พี่ก็จะดูรอบๆแบบนี้ค่ะ ดูให้ทั่วก่อนค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะใช้กวาดดูแบบนี้ คราวนี้เสร็จแล้วพี่ก็จะเข้ามาดูจุดที่พี่ตั้งใจจะถ่ายให้ชัดอะค่ะ คือบริเวณแถวนี้ค่ะนะคะ คราวนี้ถ้าเวลาเราจะดูความคมชัด ถ้าเราใช้ Navigator ดูตลอดเวลามันจะปวดหัวนะคะ พี่ก็จะเข้ามาลากจากตรงเนี้ยดูแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เลื่อนไปดูโดยละเอียดอีกทีหนึ่งว่าดอกที่เราโฟกัสมาค่ะ คือเวลาถ่ายดอกไม้นะคะ ถ้าเป็นดอกเล็กๆอะค่ะ อย่างน้อยที่สุดจะต้องมีหนึ่งดอกที่ชัดนะคะ หรือถ้าชัดหลายๆดอกได้เนี่ยในช่อนะคะ จะดีมากเลยค่ะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ตามจริงพี่ก็ถ่ายมาหลายภาพนะคะ แล้วก็เลือก เลือกได้สองภาพค่ะ ก็ส่งขายไปทั้งสองภาพนะคะ เขาก็รับหมดเลยค่ะ เนื่องจากว่าวิธีถ่ายนะคะ ก็คืออย่างภาพนี้นะคะ น้องๆจะเห็นว่า subject ของเราคือดอกเนี้ยนะคะ subject ของเราเนี่ยจะอยู่ คือตรงกลางใช่ไหมคะ พี่ก็ จินตนาการไปว่าลูกค้าเนี่ยน่าจะเป็นผู้ที่เขียนบทความหรือว่าใช้งานภาพ ดอกเนี่ยนะคะ แบบเต็มภาพนะคะ หลังจากเลือกภาพนี้แล้วพี่ก็เลือกภาพนี้อีกภาพหนึ่งค่ะ ซึ่งจะสังเกตนะคะว่าภาพนี้เนี่ย มันจะมี copy space ตรงนี้ พี่ก็จินตนาการไปนะคะว่าเผื่อลูกค้าที่เขาต้องการภาพดอกไม้ชนิดนี้ แล้วก็ต้องการพื้นที่ในการวางข้อความค่ะ copy space นะคะ พี่ก็เลยเลือกมาสองภาพเพื่อแต่ง แล้วก็ส่งไปเข้ารับการตรวจนะคะ ก็ผ่านไปทั้งสองภาพค่ะไปขาย ภาพนี้ก็เช่นกันนะคะ นะคะ คือตอนถ่ายภาพนี้นะคะ ก็เจตนาจะถ่ายให้ดอกเนี่ยชัดด้วยนะคะ แล้วก็เจตนาจะถ่ายให้เป็นลักษณะ background ด้วยนะคะ ตอนที่เดินไปเจอดอกไม้ดอกนี้นะคะ ช่อนี้นะคะ เอ่อ เป็นช่วงเวลาตอนเช้านะคะ แสงลงบริเวณนี้ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็จินตนาการไปว่าสามารถเป็นได้ทั้ง background และสามารถที่จะขายดอกไม้ชนิดนี้ได้ด้วยอะค่ะ คือค่อนข้างจะถ่ายยากนะคะ เนื่องจาก เป็นดอกไม้ที่มีความเบาบางนะคะ เจอลมนิดนึงก็สั่นไหวแล้วค่ะ นะคะ ก็ถ่ายอยู่นานเหมือนกันค่ะ อาจจะเห็นว่าบริเวณนี้นะคะ อยู่นอกการโฟกัสของเลนส์นะคะ คือเลนส์ไม่สามารถจะโฟกัสได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเราวางจุดโฟกัสไว้ตรงนี้ไงคะ เนี่ยค่ะ นะคะ พี่ต้องการจะให้ตรงนี้ชัด ฉะนั้นมันก็เลยจะชัดบริเวณที่เราเลือกนั่นเอง ที่เราโฟกัสนั่นเองนะคะ อันนี้พี่ก็จะลากให้น้องดูนะคะว่า เปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่า จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ไม่ชัดเห็นไหมคะ เพราะว่า เลนส์มันโฟกัสไปไม่ถึงนะคะ แต่จุดนี้เห็นไหมคะ นี่คือความแตกต่างค่ะ นี่คือลักษณะของภาพที่คมชัดนะคะ อันนี้เวลาถ่ายดอกไม้เนี่ยอย่างที่ว่านะคะ ถ้าเป็นดอกเล็กๆเนี่ยค่ะ อย่างน้อยที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณเนี่ยดอกเนี้ยควรจะชัดนะคะ หรือว่าบริเวณเดียวกันแถวเนี้ยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยควรจะชัดนะคะ เพื่อ เวลาโฟกัสนะคะ ก็จะโฟกัสไปที่ เกสรเลยค่ะ สำคัญมากนะคะ เวลาถ่ายดอกไม้เนี่ย เกสรต้องชัดนะคะ แล้วก็กลีบดอกเนี่ย ควรจะชัดด้วยนะคะ ควรถ้าชัดได้ทั้งดอกจะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นดอกไม้ดอกใหญ่ๆเนี่ย เกสรชัด กลีบดอกบางกลีบชัด บางกลีบไม่ชัดก็โอเคนะคะ ถ้าโดยภาพรวมแล้วสวยนะคะ แต่สำหรับดอกนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นดอกไม้ดอกเล็กๆนะคะ เราควรที่จะให้มีความคมชัดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็หนึ่งดอกนะคะ อย่างเต็มที่เลย แต่อันเนี้ยก็จะสังเกตเห็นว่ามันชัดหลายดอกนะคะ คืออยู่ที่การโฟกัสของเราด้วยนะคะ ก็ต้องถ่ายมาเยอะๆนะคะ เพื่อมาเลือกอีกทีนึงนะคะ เวลาเราถ่ายภาพดอกไม้อะค่ะ ถ้าเราฉีดน้ำไปเกาะอยู่ที่กลีบดอกเนี่ย มันจะสวยงามมากๆเลย แล้วก็เวลาเรามาตรวจสอบความคมชัดอะค่ะ เราดูได้จากหยดน้ำนี่แหละค่ะ มันจะเป็นตัวบอกเราว่าภาพนี้ชัดหรือยังค่ะ สังเกตดูนะคะ ถ้า บริเวณที่ไม่ชัดก็จะเห็นเลยค่ะว่านะคะ อันนี้คือเป็นบริเวณที่เลนส์ ไม่สามารถจะโฟกัสได้นั่นเอง ก็จะไม่ชัดนะคะ แต่บริเวณที่เราโฟกัสนะคะ เห็นไหมคะ ว่าหยดน้ำเนี่ยจะชัดมากๆเลย เนี่ยค่ะ ซึ่งการถ่ายภาพดอกไม้เพื่อ ให้ได้ภาพที่สดชื่นนะคะ การทำให้มีหยดน้ำอยู่ที่กลีบดอกนะคะ จะทำให้ภาพสวยงามขึ้นมากเลยค่ะ ในการถ่ายภาพดอกไม้นะคะ ถ้าเราต้องการจะให้ภาพดูสดชื่นนะคะ เราก็ฉีดน้ำ เป็นฝอยไปที่ดอกใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้ววิธีก็คือ ฉีดครั้งแรกเนี่ย ฉีดเพื่อจะไปปัดฝุ่นออกก่อนนะคะ ฉีดแล้วก็สะบัดนิดนึงอะค่ะ ให้น้ำกระเด็นออกไปพร้อมกับเอาฝุ่นออกไปด้วยนะคะ แล้วก็พอเราเห็นว่าสะอาดดีแล้วนะคะ แล้วก็ฉีดไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสมือนเป็นยามที่หลังจากฝนตกผ่านไปแล้วค่ะ แล้วก็มีหยดน้ำเกาะอยู่ตาม ดอกไม้เนี่ยค่ะ สวยงามสดชื่นนะคะ แต่ก็ต้องดูชนิดของดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้บางชนิดเนี่ยฉีดน้ำไปแล้วอาจจะ ไม่สวยงามนะคะ ถ่ายแบบแห้งๆเนี่ยจะสวยมากกว่านะคะ ก็ต้องพิจารณาดูก่อนนะคะ ถ้ากรณีที่เราไม่แน่ใจเราควรจะถ่ายตอนที่ดอกยังแห้งอยู่นะคะ พอเราถ่ายเสร็จแล้วเราค่อยมาฉีดน้ำแล้วก็ถ่ายแบบที่มีหยดน้ำอะค่ะ เราก็จะได้ภาพหลายแนวนะคะ แล้วค่อยมาเลือกอีกทีนึงค่ะ ตอนมาอยู่ใน Lightroom เนี่ยค่ะ